แฟนๆ ที่ติดตาม Viewfinder Thailand นะครับก็จะรู้ว่าเราเนี่ยอยู่มาปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 12 แล้วนะครับเราเริ่มจากการที่เราเป็นคนผลิตรายการโทรทัศน์ จนตอนนี้เราเป็น Content Provider นะครับเป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์นะครับในโลกของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ โดยเราจะเน้นหนักในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเนี่ยได้ออกเดินทางไป หลายๆคนที่ติดตามกันมาเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มต้นจาก passion ของผมที่ผมเป็นคนชอบเดินทาง อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากการเดินทาง หลายคนถามครับว่าเราทำยังไงให้อยู่มาได้ยาวนานขนาดนี้ ผมต้องบอกเลยนะครับว่ายุคนี้ต้องอาศัยความเร็วครับ ที่สำคัญนะครับต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้ไม่ซ้ำใครเพื่อถูกใจแฟนๆ ของเรา แล้วก็อัปโหลดให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ตกกระแส วิธีการทำงานของเรานะครับของทีมงาน Viewfinder นะครับกับผมเนี่ยจะเข้าออฟฟิศไม่ได้บ่อย เราจะอาศัยวิธีการทำงานออนไลน์กันเป็นหลักนะครับโดยในยุคโควิดเนี่ยเราก็ใช้ online meeting นะครับทำ pre-production กัน ผมกับทีมงานก็จะมี Zoom meeting กันว่าคอนเทนต์ที่เราจะถ่ายทำเราจะถ่ายทำเรื่องอะไร เราควรจะนำเสนออะไรให้กับแฟนๆ เราได้ดูเขาอยากดูอะไร เมื่อเราวางแผนข้อมูลวางแผนการถ่ายทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะออกกองไปถ่ายทำกัน ซึ่งหลังจากจบทริปการเดินทางแล้วเนี่ยนะครับตากล้องคู่ใจของผมก็จะส่ง footage สวยๆเนี่ยนะครับมาให้ผมตัดต่อเพื่อลงในช่องทางโซเชียลมีเดียขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการทำงานของเราก็คือขั้นตอนของการส่ง footage นี่แหละครับที่ต้องอาศัยเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่มีคุณภาพสูง เพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น และก็มีประสิทธิภาพเนี่ยมากขึ้น หลังจากตัดต่อเสร็จนะครับเราก็รีบอัปโหลดคลิปสวยๆภาพสวยๆให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกัน โดยตอนนี้ผมหันมาให้ความสำคัญกับการเผยแพร่เรื่องราวการเดินทางของเราเนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียครับทั้ง Facebook YouTube TikTok ซึ่งสามารถเข้าถึงผู้คนได้หลากหลายกลุ่ม ซึ่งเราให้ความสำคัญกับการอัปโหลดคลิปต่างๆ ลงโซเชียลมีเดียทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยยังอยู่รอดในยุคที่โลกมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนครับว่าการใช้โซเชียลมีเดียเหล่านี้จำเป็นต้องมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่มีความเสถียรมากๆ มาเป็นตัวช่วย ในการอัปโหลด แล้วก็ตอบโต้กับแฟนคลับ ไม่ให้สะดุดและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์เนี่ยมีความสำคัญกับรายการของผม แล้วก็ธุรกิจการผลิตคอนเทนต์ของผมมากๆเลยทำให้ผมเนี่ยนะครับใกล้ชิดกับกลุ่มแฟนคลับของผมมากขึ้น ผมสามารถตอบคำถามนะครับ แล้วก็ฟังข้อคิดเห็นจากแฟนๆ ได้อย่างใกล้ชิด รวมไปถึงในเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ให้กับลูกค้าเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะว่าเราสามารถอัปเดตงานกับลูกค้าได้ตลอดเวลา รวมถึงการอัปโหลด footage ให้ลูกค้าเนี่ยได้ตรวจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องมีอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่มีความเร็วสูงเนี่ยไว้คอย support เราครับ ด้วยสัญญาณที่ค่อนข้างเสถียรและก็ครอบคลุมทั่วประเทศไทยครับ รวมไปถึง service สำหรับ SME Package หลังการขายของ NT Broadband นี่แหละครับ ที่ทำให้ผมรู้สึก happy มาก ๆ สุดท้ายแล้วครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามคลิปดีๆของเรานะครับที่เราตั้งใจกันทำขึ้นมานะครับผ่านทางช่องทาง Viewfinder Thailand ครับรวมถึงใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับติชมนะครับหรือเข้ามาทักทายกันก็เข้าไปได้เลยนะครับในทุกช่องทางของ Viewfinder Thailand ครับ